สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีผู้ที่ติดตามช่องยูทูบยามเมษาได้พี่น้องเด้อ บั้งไฟตะไลสิบล้านซุ้มกิ่งทองมากอร่อยหอม เคลื่อนเข้าฐานจุดเป็นบั้งแรกพี่น้อง สิบล้าน ค่ายบักอร่อยหอมซุ้มกิ่งทอง กำลังจะเข้าไปติดตั้งพี่น้อง อยู่ในฐาน รอเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศตอนนี้คนโอ้ยพี่น้องเลย เป็นหลายกระดอกกระเดียแต่คนพุ่นนะ เต็มเลยพี่น้อง แบบบ่ต้องสิว่าจังไดพี่น้องโคตรหลายอีหลีเดี๋ยวเราลุ้นบั้งไฟเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องตอนจุดบั้งไฟตะไลสิบล้าน พอเมืองกาฬสินธุ์มันเปิดงานพี่น้องนะคนแค้นเขียวพี่น้อง เป็นให้ไล่ คนที่จุดสิบล้านพี่น้อง คนนี่โอ้หลายครับพี่น้องเลย คนหลายครับคนหลายครับ นี่ครับ หลายครับโอ้ โอ้หลบพี่น้อง ฐานจุดบั้งไฟตะไลสิบล้านพี่น้องตอนนี้คนหลายครับ ของหลบพี่น้องคนน่ะ คนน่ะคนโอ้ไม่ต้องห่วงเลยพี่น้อง บาดโอเบียว่าคน เดี๋ยวรอดตอนจุดเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้คนหลายครับ พี่น้องบั้งไฟตะไลสิบล้านบั้งแรกของค่ายปากกะไลหอม ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จุดแล้วพี่น้องจุดแล้วจุดแล้ว เบิ่งคนพี่น้องเอ้ยสะอ่อนคน เขาแล้วพี่น้องเขาแล้ว เขาแล้วพี่น้องเขาแล้วไปแล้วครับ ร้าน ปีสองพันหกสิบเจ็ดค่ายปากกะไลหอมพี่น้องโอ้ย ที่รี่เลยครับ ยังจิรีพี่น้องมาลุ้นมาลบที่กลางวะ โอ้ยควันพี่น้องคุณอ่ะ กลางวะกลางวะ โอ้มาซื้อคนหลายพี่น้องล้มกลางวะถ้าบ่กลางเป็นเรื่องเลยพี่น้อง โอ้ ล้มกลางสมบูรณ์แบบพี่น้อง โอ้ย เบิ่งคนพี่น้องเอ้ย ว่าเราคนมาเบิ่งคนเดินงานบั้งไฟ ไต้ล้านนี่คนนี่หลายกว่าหมู่เลยพี่น้องสุดยอดคนเลยพี่น้องคนน่ะโอ้ย ผมมาสอนบั้งไฟนะครับผมสอนคน บาดว่าคน ตายตายตายคนไม่หลายกระดอกกระเดียแหละ มาเบิ่งคนหลายพี่น้องเอ้ยจักหมื่นเนี่ยว่าเนี่ยเอา ล่มกลางแดงจึงครึ่งพี่น้องพุ่นนะบั้งไฟตะไลสิบล้านปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเทศบาลตำบลกุดหว้าพี่น้องลอยลงลงอยู่พี่น้องพุ่นนะ ลอยแบบ โอ้ยนิ่มๆเลยพี่น้อง ลมบักไงเลยลมสิบเมตรกว่าพี่น้อง เบิ่งคนรถพี่น้องพุ่นนะ เบิ่งคนบานเนี่ย ปาดดิโต เหลืออีกบังหนึ่งพี่น้องสิบล้าน ลมลอยลองลองอยู่พี่น้องพุ่นนะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งบังไว้เนาะพี่น้องเนาะ สะออนคนพี่น้องเอ้ย